สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องของนายช่าง เป็นช่องทางการนำเสนอวิดีโอการออกแบบงานระบบทางเครื่องกลและก็สุขาภิบาลนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการนำเสนอวิดีโอ การออกแบบระบบท่อส่งลมเย็นในงานปรับอากาศหรือว่า duct work นะครับ สำหรับระบบท่อส่งลมเย็นในงานปรับอากาศนะครับ ก็จะมีการแบ่งออกเป็น สอง ระบบใหญ่ๆนะครับ คือข้อที่หนึ่งครับการออกแบบระบบท่อส่งลมเย็นที่มีความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็การออกแบบระบบท่อส่งลมเย็นที่มีความเร็วสูงนะครับ ซึ่งสำหรับวิดีโอนี้ก็จะขออธิบายในส่วนของการออกแบบท่อส่งลมเย็นที่มีความเร็วต่ำนะครับ การออกแบบท่อส่งลมเย็นที่มีความเร็วต่ำก็จะมีการแบ่งออกเป็น สาม วิธีด้วยกันนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับเป็น velocity reduction method นะครับ สอง เป็น equal friction method และก็ข้อที่สามครับเป็น static regain method นะครับ ใน สาม วิธีนะครับหรือว่า สาม ข้อที่กล่าวมาวิธีที่ง่ายและก็เป็นที่นิยมในการออกแบบนะครับ มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากและก็มีความเที่ยงตรงสูง ก็จะเป็นการออกแบบวิธีแรงเสียดทานเท่ากันหรือว่า equal friction method นะครับ ค่าแรงเสียดทานนะครับ เราจะกำหนดไว้ที่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด จนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วน้ำต่อ หนึ่งร้อย ฟุตนะครับ อันนี้เป็นค่า friction loss ที่เราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสำนักงานนะครับ หรือว่าห้องปรับอากาศแบบชนิดต่างๆนะครับ ในงานท่อลมความเร็วต่ำนะครับ การออกแบบวิธีแรงเสียดทานเท่ากันนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีที่ใช้ในการออกแบบนะครับ ก็คือวิธีที่หนึ่ง การเปิดจากฉาดนะครับ จากนั้นก็เลือกขนาดของท่อส่งลมเย็นที่เป็นขนาด ท่อสี่เหลี่ยมหรือว่าท่อกลมนะครับ แล้วก็วิธีที่สอง คือวิธีการใช้ duct meter หรือว่า slide duct นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับนักออกแบบทั่วไปนะครับ วิธีการเปิดจากฉาดนะครับ เบื้องต้นนะครับ เรารู้ค่าอัตราการไหลของปริมาณลมที่มาจาก เอ เอช ยู นะครับ ที่ใช้ในการติดตั้งในห้องปรับอากาศ เราก็สามารถกำหนดความเร็วตั้งต้นนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน จนถึง สองพันสี่ร้อย ฟุตต่อนาที อันนี้เป็นท่อประธานนะครับ ส่วนท่อย่อยก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อย จนถึง หนึ่งพัน ฟุตต่อนาทีนะครับ จากนั้นก็ทำการกำหนด friction loss นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด จนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ นิ้วน้ำนะครับ ต่อด้วย หนึ่งร้อย ฟุตนะครับ นำสองค่าที่ได้นะครับไปเปิดในส่วนของฉาดนะครับ ก็จะสามารถทำการเลือกค่าท่อส่งลมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อกลมหรือว่าท่อสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นก็ทำการหาขนาดท่อของแต่ละช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อประธานนะครับ ท่อประธานแต่ละช่วง ท่อย่อยแต่ละช่วงนะครับ จากนั้นทำการคิดผลรวมของ friction loss นะครับ ตลอดความยาวทุกช่วงนะครับ ค่า friction loss ทั้งหมดนะครับที่ได้นะครับต้องน้อยกว่าพัดลมนะครับ พัดลมของ เอ เอช ยู ที่จะทำการส่งลมนะครับ ไปยังหัวจ่ายนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการเปิดจากชาร์ตคร่าวๆนะครับวิธีที่สองนะครับเป็นวิธีการเปิดจาก duct meter หรือว่า slide duct นะครับ ก็เหมือนกันครับ ถ้าเรารู้ค่าอัตราการไหลของปริมาณลมจาก เอ เอช ยู ที่จะใช้ในการติดตั้งในห้องปรับอากาศนะครับ จากนั้นก็ทำการกำหนด friction loss นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด จนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วน้ำต่อด้วย หนึ่งร้อย ฟุตนะครับ จากนั้นทำการหมุนค่าครับของ friction loss ให้ไปตรงกับปริมาณของลมนะครับทำการออกแบบนะครับแต่ละช่วงท่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อประธานหรือว่าท่อย่อยนะครับ ก็จะทำให้เราทราบนะครับ ทราบขนาดของท่อส่งลมนะครับ เป็นท่อกลมหรือว่าท่อสี่เหลี่ยมได้นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ทำการคิดผลรวมของ friction loss นะครับ เช่นเดียวกันกับเปิดจากฉาดนะครับ friction loss ที่ได้จะต้องน้อยกว่า static pressure ของพัดลมที่ทำการส่งลมเย็นนั่นเองนะครับสำหรับท่อส่งลมนะครับ ก็มีท่อกลมและก็ท่อสี่เหลี่ยม ท่อกลมนะครับจะเป็นการส่งลมได้ดีนะครับ เนื่องจาก friction loss น้อยกว่านะครับ การส่งลมเย็นในท่อกลมเราจะเห็นตัวอย่างในส่วนของ Lotus นะครับสำหรับห้างสรรพสินค้า เนื่องจากพื้นที่ทางด้านบนนะครับเป็นพื้นที่โล่งสามารถเดินท่อกลมไประยะไกลๆได้นะครับทำให้การส่งลมได้ดีกว่าในส่วนของท่อเหลี่ยมนะครับ ส่วนท่อสี่เหลี่ยมนะครับท่อสี่เหลี่ยมก็จะใช้ในสำหรับอาคารสำนักงาน ซึ่งมีข้อจำกัดในเรื่องของความสูงของระดับฝ้าเพดานนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่เหนือฝ้านะครับทำให้ต้องใช้ขนาดเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับ การออกแบบท่อส่งลมที่เป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับ จะมีค่า aspect ratio นะครับ คืออัตราส่วนระหว่างด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างต่อด้านสูงของท่อส่งลมเย็นนะครับ อยู่ที่ระหว่าง สองต่อหนึ่ง จนถึง หกต่อหนึ่ง นะครับ พยายามออกแบบอย่าให้เกินค่านี้นะครับ เนื่องจากจะมี เนื่องจากจะมีผลต่อการไหลของลมในท่อ แล้วก็เสียงที่เกิดจากการไหลผ่านท่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการใช้ slide duct นะครับ หรือว่า duct meter ในการหาขนาดท่อส่งลมเย็นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ Duct meter ที่ผมใช้ในการออกแบบก็จะเป็นของบริษัทไดกินนะครับ ก็ใช้งานง่ายและก็สะดวกนะครับ ก็จะมีปกแบบนี้นะครับ ปกห่อตัว duct meter อยู่ด้านในนะครับ ในส่วนของปกก็จะมีการอธิบายในส่วนของ เอ เอช ยู นะครับ ซึ่งเป็นของบริษัทไดกินนะครับ ก็จะมีขนาด บี ที ยู นะครับ ปริมาณลม แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เราใช้ในการสามารถเลือกใช้ในการนำไปใช้ในห้องปรับอากาศได้นะครับ ฝั่งขวามือก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีสเปคของ เอ เอช ยู ต่างๆนะครับของบริษัทไดกินที่แนะนำนะครับ อันนี้คือในส่วนของปกนะครับ ในส่วนของ duct meter ก็จะมีอยู่ สอง หน้าด้วยกันนะครับ ก็คือฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น Imperial Unit หรือว่าเป็นหน่วยของอังกฤษนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหน่วยของ เอส ไอ นะครับ ก็คือ เอส ไอ ฝั่งนี้นะครับ เอส ไอ Unit แต่ที่ผมนิยมใช้แล้วก็ใช้ประจำอยู่ก็จะเป็นหน่วยของอังกฤษนะครับ ส่วนประกอบของ duct meter นะครับ ส่วนด้านบนพื้นที่สีฟ้านะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ส่วนในกันก็คือ ปริมาณลมนะครับ อัตราการไหล ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ต่อด้วยในส่วนของความเร็วลมนี่มีหน่วยเป็นฟุตต่อนาทีนะครับ เริ่มต้นจาก สองร้อย ฟุตต่อนาทีไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตต่อนาทีนะครับ ส่วนสีส้มนะครับ สีส้มก็เช่นกันนะครับ ฝั่งด้านด้านซ้ายก็จะเป็น ซี เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็เป็น Friction Loss นะครับ Friction Loss ที่เราเลือกก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด จนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วน้ำต่อ หนึ่งร้อย ฟุตนะครับ อันนี้คือในส่วนของ สีส้มนะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นขนาดของ diameter ที่เป็น ท่อกลมนะครับ แล้วก็ส่วนของสีเขียวก็จะเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นความเร็วนะครับ ความเร็วที่แนะนำนะครับสำหรับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อย่างเช่นโรงแรมนะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นที่พักนะครับ เป็นโรงหนังนะครับ เป็นห้องสมุดนะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะมีฝั่งของท่อประธานแล้วก็ท่อย่อยนะครับ ท่อประธานก็อยู่ที่อย่างเช่นในส่วนของโรงแรมนะครับ หกร้อย ฟุตต่อนาทีนะครับ ท่อย่อยก็อยู่ที่ ห้าร้อยจนถึง หกร้อย ฟุตต่อนาทีเช่นกันนะครับ ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ความเร็วก็จะสูงขึ้นมาอย่างเช่น สองพันสี่ร้อยหกสิบ ฟุตต่อนาทีนะครับ อันนี้คือท่อประธานนะครับ ท่อประธาน ส่วนท่อย่อยก็อยู่ที่ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นในการออกแบบเราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงได้นะครับ เป็นการกำหนดความเร็วลมนะครับ ส่วนตารางด้านขวามือก็จะเป็นการ convert หน่วยระหว่าง เอส ไอ กับ หน่วยอังกฤษนะครับ การใช้งาน duct meter นะครับ ถ้าเกิดเรารู้ปริมาณลมนะครับ อย่างเช่นผมทราบปริมาณลมที่ หนึ่งพัน ซี เอฟ เอ็ม แล้วกันนะครับ หนึ่งพัน ซี เอฟ เอ็ม ผมเลือกใช้ ขนาดของตัว Friction Loss ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็หมุนให้ไปตรงที่ หนึ่งพัน ซี เอฟ เอ็ม นะครับ เราก็จะทราบค่าในส่วนของความเร็วลมฝั่งนี้นะครับที่ หนึ่งพัน ซี เอฟ เอ็ม นะครับ ความเร็วลมก็อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย จนถึง เก้าร้อยยี่สิบห้า เก้าร้อยสามสิบ ฟุตต่อนาทีนะครับ แล้วก็ขนาดของท่อถ้าเป็นท่อกลมก็อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบสี่ นิ้วนะครับ หรือถ้าเป็นท่อของท่อสี่เหลี่ยมนะครับ ก็มีหลายขนาดด้วยกันนะครับ ท่อสี่เหลี่ยมเราก็จะต้องอ้างอิงในส่วนของ aspect ratio ระหว่าง สองต่อหนึ่ง จนถึง หกต่อหนึ่ง ไม่ให้เกินนี้นะครับ อย่างเช่นขนาดที่ผมได้นะครับ ผมอาจจะเลือกใช้ค่าที่ สิบสี่ กับ สิบสอง ก็ได้ครับ กว้าง สิบสี่ นิ้ว แล้วก็สูง สิบสอง นิ้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระดับความสูงของฝ้าเพดานด้วยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการใช้งาน duct meter นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆ ที่ได้อธิบายถึงการออกแบบงานท่อส่งลมเย็นในงานระบบปรับอากาศนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งความเร็วสูง ความเร็วต่ำนะครับ วิธีการออกแบบก็ออกแบบโดยใช้เปิดจากฉาดนะครับ เปิดจาก duct meter พอหาขนาดของท่อส่งลมเย็นในแต่ละช่วงไม่ว่าเป็นท่อประธานหรือว่าท่อย่อยนะครับ ก็จะต้องนำมาคิดค่าของ friction loss รวมทั้งหมดนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว friction loss รวมนะครับ ต้องน้อยกว่า static pressure ของพัดลมที่จะใช้ในการส่งลมเย็นไปยังหัวจ่ายนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมติดตาม และพบเจอกันในวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ